สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปเกี่ยวกับความรัก ของชาวราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นช่วงๆนะคะ ก็จะมีช่วงต้นปีกลางปีแล้วก็ปลายปีนะคะ ก็จะอ่านแบบเจาะลึก จะมีทั้งหมด สาม ตำแหน่งด้วยกันนะคะ กระดาษสีส้มนี้จะเป็นช่วงต้นปีนะคะ จะเป็นหินสีน้ำตาล ช่วงกลางปีจะเป็นกระดาษ สีเขียว หินสีเขียว แล้วก็ช่วงปลายปีจะเป็นกระดาษสีชมพู หินสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยว่าในปีนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูภาพไพ่ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของคุณในปีนี้นะคะ ว่าจะได้ ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้เกี่ยวกับความรัก ดีจังเลยในปีนี้รับรองได้ คุณไม่ขาดความรักแน่ มีความรักใหม่ๆเข้ามามากมาย เพราะว่าได้สัญลักษณ์แห่งความรักโดยเฉพาะเลย ไพ่ ใบนี้หมายถึงด้วยแห่งความรัก และมีโอกาสที่ดีอย่างยิ่ง ขอให้คุณน้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เกี่ยวกับความรัก และมีหลายๆคน มีความสมหวังแน่เกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบที่สองจะเป็นสัญลักษณ์ของชาวราศี มิถุน แล้วก็ สัญลักษณ์ของชาวราศีกรกฎ เป็นสัญลักษณ์ของธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของดาวจันทร์แล้วก็ดาวมฤตยูนะคะ ดาวจันทร์ ดาวจันทร์นั้นจะเป็นพลังแห่งจินตนาการ ช่างฝันมองโลกในแง่ดี แก้ปัญหาได้ดี เอื้ออาทรต่อผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากๆ ส่วนสัญลักษณ์ดาวมฤตยูนั้น หมายความว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาปราดเปรื่อง ไม่หยุดนิ่ง ไม่อยู่กับที่ มีสมาคมดี พบปะผู้คน และก็มีความลึกลับ มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเอง ไพ่ใบนี้หมายถึงการช่วยเหลือแล้วก็ เป็นการเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เพราะว่าดูจากภาพไพ่แล้วเหมือนกับว่า ในภาพไพ่นะดูจากที่เหมือนกับมีการห่วงใยกัน เหมือนผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าเป็นลม หรือไม่สบาย แล้วก็ผู้ชายคนนี้มาถามไถ่ดูแลอาการ ด้วยความห่วงใยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่เขารักแล้วก็ห่วงใยคุณอย่างแท้จริงในปีนี้ แล้วก็มีภาพไพ่สัญลักษณ์ของคิวปิด คุณได้ สองโพแดง หมายความว่า สองโพแดงหมายความว่ามีความรู้สึกที่ดี กับสิ่งแวดล้อม มีความชอบพอ เป็นคู่ครองได้ รับความไว้วางใจ หรืออาจมีใครเข้ามาในชีวิตคุณ ในปีนี้ เป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆ อันนี้เราก็ลองมาดูกันเลยว่า ในช่วงต้นปีจะมีเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ตำแหน่งแรกของคุณ คุณเป็นอย่างไร คุณได้เดอะมูน จากที่ดูภาพไพ่แล้ว ดูจาก ตัวตนของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรนั้นไม่ค่อยสดชื่นเลยอ่ะ แค่เริ่มต้นก็มีความเศร้าโศก เสียใจแล้วก็มีความเหงาหงอยในตัวตนของคุณ คุณมีความเงียบเหงา อยู่ใต้แสงเงาที่เศร้าโศก ไม่ว่าเดือน ไม่ว่าเดือนปี จะเคลื่อนย้ายเปลี่ยนไปอย่างไร แต่จิตใจคุณก็ยังไม่คลายจากความทุกข์เศร้าโศกเหมือนเดิม มันเป็นอะไรที่ มีแต่ความเสียใจอ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามีอะไรที่ มัน มาจากปีที่แล้วอ่ะ มันสืบเนื่องมาจากปีที่แล้ว เหมือนกับว่าความในใจของคุณมันมีแต่ความทุกข์นะ จมอยู่กับความทุกข์ เป็นคนอมทุกข์ เพราะว่าดูจากภาพไพ่แล้วมีแต่ความเศร้าสร้อย อะไรที่คุณต้องการ คุณได้สองเหรียญ ตำแหน่งที่สอง สิ่งที่คุณต้องการนั้น คือการตัดสินใจให้เด็ดขาด หรือไม่ต้องการมีห่วงหน้าพะวงหลัง ต้องการความชัดเจนแน่ใจ แต่ในภาพไพ่เหมือนคุณยังมีความลังเลใจอยู่นะ เนี่ยมันสองเหรียญมีความลังเล ไม่แน่นอน เหมือนกับว่ายังมีอะไรที่คุณยังกังวลอยู่เกี่ยวกับความรัก มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ในไพ่อะ ขอให้คุณมีสติให้มากๆนะ เพราะว่า สัญลักษณ์ดูแล้วมันก็เหมือนกับเป็น infinity นะ ต้องมีสติแล้วก็เหมือนกับว่าคุณมีความฉลาด ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาอย่างดีเยี่ยม ตำแหน่งที่สาม อย่างไรที่คุณจะได้รับ คุณได้สี่ดาบ สิ่งที่คุณจะได้รับ คือความเงียบงัน ความนิ่งเงียบ และความสงบ เพราะว่าสี่ดาบคือความเงียบจริงๆ เหมือนกับว่านิ่งเลยอ่ะ อันนี้เราก็ลองมาดูช่วงกลางปีบ้าง ว่าจะเป็นอย่างไร ในช่วงกลางปีนะคะ ว่าเหตุการณ์จะเป็น อย่างไรเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ตำแหน่งที่หนึ่ง คุณเป็นอย่างไร คุณได้เด็กถือถ้วย เหมือนกับว่า ในช่วงนี้กลางปีความรักของคุณเริ่มมีชีวิตชีวาสดใสมากขึ้นนะคะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ หัวใจของคุณเริ่มมีสีสันมากขึ้น จากที่ดูภาพไพ่นะ มันเป็นอะไรที่ เริ่มสดใส ตำแหน่งที่สอง อะไรที่คุณต้องการ คุณได้สองถ้วยนะคะ เป็นไพ่คู่ สิ่งที่คุณต้องการ ความรักที่แท้จริง อยากมีคนเข้าใจ ต้องการคนที่ใช่ และเข้ากันได้ในทุกเรื่อง มีความสอดคล้องกันทุกรูปแบบ ตำแหน่งที่สามอย่างไรที่คุณจะได้รับ คุณได้สิบดาบ ทำไมเป็นแบบนี้ สิ่งที่คุณได้รับ สิ่งที่คุณได้รับนั้นดูจากภาพไพ่แล้ว ย่ำแย่นะ เหมือนคนยอมแพ้ที่จะเจ็บแสน สาหัสเลย เหมือนกับว่าคุณยอมแพ้แล้วอะ เหมือนว่า คุณมีอะไรที่เจ็บช้ำแบบแสนสาหัสเลย อะไรที่คุณคิดไว้ต้องการ มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงนะ คุณต้องการมีคู่แท้ มีรักแท้ แต่สิ่งที่ คุณได้กลับกลายเป็นความย่ำแย่ เพราะว่าสิบดาบถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดี เป็นไพ่ที่แย่ๆ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ลองดู ว่าในช่วงกลางปีนี้มีอะไรเกิดขึ้น ที่มันกลายเป็น กลับตาลปัตร ในทางตรงกันข้าม อันนี้เราก็ลองมาดูในช่วงปลายปี ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงลองดู ในช่วงปลายปีของคุณ คุณเป็นอย่างไรตำแหน่งที่หนึ่ง ได้แปดถ้วย ดูจากภาพไพ่ก็รู้แล้ว เหมือนกับว่าคุณเดินจากไปด้วยใจเหงาๆนะ เหมือนว่าต้นปี ปลายปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะ ความรักของคุณเหมือนอยู่ใต้ แสงเดือนที่ดับ เพราะว่า ช่วงต้นปี คุณก็ได้ เดอะมูน มาช่วงปลายปีคุณก็ เหมือนกับว่ามีจิตใจที่เหงาๆอยู่ภายใต้แสงเดือนที่มีแต่ความอึมครึมมืดครึ้ม มีแต่ความน้อยอกน้อยใจเสียใจ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะถอยหลัง ไปคนละก้าว เพื่อเริ่มต้นใหม่หรือว่า คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าบางสิ่ง บางอย่างหรือว่าบางครั้ง ถ้ามันยังไม่ใช่ คุณอาจจะต้องจำใจจากลา ตำแหน่งที่สองได้สามไม้เท้า อะไรที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังต้องการความรักความหวังและรอคอยโอกาสจากใครบางคน คุณมองไปข้างหน้าเพื่อค้นหากำลังใจให้กับตัวเอง ดูจากภาพไพ่ เหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ แล้วก็ลองมาดูตำแหน่งสุดท้ายก็คืออย่างไรที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณได้รับสิบไม้เท้า อะไรที่คุณได้รับ ก็คือเหมือนกับว่า การกลับมามีความทุกข์อีกครั้ง มีแต่ความหนักเหนื่อยทั้งกายและก็ใจ ดูลักษณะภาพไพ่คุณแบกไม้ เหมือนกับว่ามีความหนักเหนื่อย มีความเครียด มีความทุกข์อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นต้นปีกลางปีปลายปี ชีวิตความรักของคุณก็คล้ายๆ มีแต่ความเหนื่อยหน่ายมากกว่า แต่ยังไงก็อย่าท้อ ขอให้สู้ๆกันต่อไป อันนี้เราก็ลองมาดูสำหรับคนโสดนะคะ ว่าในปีนี้คนโสดจะได้พบเจอใครที่เข้ามาในชีวิตบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็จะลองจับให้ดู ในปีนี้ว่าจะมีใครเข้ามา ในชีวิตหรือว่า เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดหรือเปล่า เพราะว่าเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไป พศก็เปลี่ยนไป ใจเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ลองดูซิ ได้เดอะสตาร์ คุณมีความหวังนะคะ คนโสด มีโอกาสนะ มีโอกาสมีคนใหม่ๆเข้ามา มีความหวังที่จะได้พบคนที่ใช่แล้วก็ถูกใจนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีโอกาสที่ดีนะคะ ขอให้เปิดใจ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณได้ไพ่เกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยนะเนี่ย ถือว่าเป็นไพ่สัญลักษณ์แห่งความรักโดยตรงเลย ก็ขอให้มีแต่ความสุขความโชคดีเข้ามานะคะ คนโสด มีโอกาสแล้ว ขอให้เปิดตัวเปิดใจได้เลย อันนี้สำหรับคนที่ต้องการ return จะเป็นยังไง จะมีโอกาสที่ดีหรือไม่ สำหรับ return รักครั้งเก่านะ เพราะว่าบางคนอาจจะผิดใจกัน อาจจะมีการสิ้นสุด แต่ต้องการ return จะมีโอกาสไหม ว่าภายในปีนี้มีโอกาสคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า อ่ะ ลองดูซิ เพราะว่าบางคนก็ยังรอคอยรักครั้งเก่าอยู่ ได้หกถ้วย โอ้โห แบบ แบบเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อเลย หกถ้วย เป็นไพ่ภาพคนรักเก่า คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ในอดีตชาติ หรือไม่ก็คนที่เราเคยคุ้นเคยสนิทสนิทสนม แล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นรักต่างวัย เพราะไพ่ใบนี้หกถ้วยอ่ะหมายถึงการ return เป็นไพ่ที่ใครๆก็อยากได้นะเนี่ย เป็นอะไรที่โห น่าอิจฉาเลยอ่ะสำหรับคนที่ยังรอคอยคนรักเก่าอยู่อ่ะสมหวังนะในปีนี้มีโอกาสมีโอกาส return กลับมาแน่เพราะว่าน้อยคนนะที่จะได้ไพ่หกถ้วยอ่ะบางคนต้องการ return จับยังไงก็ไม่ได้แต่มานี่ได้ได้เลยอ่ะ เป็นอะไรที่สมหวังคิดว่านะคุณควรที่ จะติดต่อเข้าไปด้วยมีโอกาสสมหวังนะบางทีคนเราก็พูดแบบ พูดคุยกันแบบเพื่อนแบบฝูงกันก่อนก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องกลับมาแล้วรักกันเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นบางคนอาจจะแบบเป็นเพื่อนกันที่รู้ใจกันแล้วก็ค่อยสานสัมพันธ์กลับมารักกันดีเหมือนเดิมก็มีความเป็นไปได้ ถือว่าโชคดีมากๆเลยอ่ะ อันนี้เราก็มาดูสำหรับคนที่คบหาดูใจกันมานานแล้วเป็นแฟนกันมานานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้แต่งสักทีเลยยังไม่เลิกยังไม่มีฤกษ์แต่ง แล้วมาในปีนี้ จะได้ฤกษ์แต่งงานหรือเปล่าลองดูซิ มีโอกาสได้แต่งงานสักทียังเพราะว่าคบหาดูใจกันมาพอสมควรแล้วอ่ะบางคู่บางคนนะนะอยากจะแต่ง แต่ก็ยังไม่มีฤกษ์ ก็ลองดูซิว่าปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยจะมีโอกาสได้แต่งหรือว่าอยู่ร่วมใช้ชีวิตกันหรือเปล่าจะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าอ่าลองดู ได้ เก้าเหรียญ มีโอกาสนะคะเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญหมายถึงเกี่ยวกับการเงินการทองด้วยแสดงว่าคุณมีเงินมีทองแล้วแหละมีโอกาสแล้วแหละ เตรียมตัวไปสู่ขอมั่นหมายกันได้เลยไปพูดคุยไปตกลง ไปเจรจาสู่ขอได้เลยเพราะว่าการเงินการทองคุณพร้อมแล้วไม่ต้องกลัวอะไร สามารถอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันได้ช่วยกันเก็บเงินเก็บทองทำงานแล้วก็มีลูกมีเต้าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะในปีนี้ ถือว่าได้ไพ่ดีๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ในปีนี้นะแต่ที่ไหนๆก็ลองดูสิ จับไพ่สรุปก่อนสามใบว่าจะมีอะไร ดีนอกเหนือจากนี้หรือว่ามีไพ่ใบสรุปที่ต้องการคำแนะนำคำตักเตือนอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะอย่างน้อยเรา มีคำแนะนำมีคำเตือนขึ้นเราก็ได้สามารถหาทางแก้ไขได้ ลองดูว่า ไพ่ สรุปสามใบจะเป็นแบบไหนบ้าง มีอะไรตักเตือนหรือเปล่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มี ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ได้เด็กดาบ แล้วก็ห้าถ้วย ดูจากภาพไพ่แล้วก็ไม่ค่อยดีนะ มันอาจจะมีคำเตือนอีตรงที่มีเรื่องหวาดระแวงหึงหวงกันเกิดขึ้น เพราะว่าเด็กถือดาบเนี่ยเหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกันเท่าไหร่นะกับคนรักอ่ะ แล้วก็คล้ายๆว่าห้าถ้วยเนี่ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับ อดีตคนรักเก่า คิดถึงคนเก่าๆเรื่องเดิมๆ เหมือนกับว่าลืมความหลังไม่ได้ แล้วก็มีเรื่องให้คิดมาก อาจจะเรื่องเกี่ยวกับ การเงินการทองด้วย เพราะว่าเจ็ดเหรียญ อันนี้คือสิ่งที่ ขึ้นมาเตือนแล้วก็แนะนำนะคะ อย่าได้คิดมาก อย่าได้หวาดระแวงสงสัยใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคนเราถ้ารักกันแล้วก็ต้องรู้จักกันไว้วางใจเชื่อใจกัน ความรัก คือสิ่งสวยงาม ต้องรู้จัก ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แล้วก็รู้จักศรัทธาในความรัก ในคนที่เรารัก และที่สำคัญก็คือการเรียนรู้และก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าถือว่าคุณได้ไพ่ที่ดีนะในปีนี้ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าไพ่จะดีจะร้ายอย่างไรก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการกระทำและการตัดตัดสินใจของคุณเองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความโชคดี แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข ความโชคดี มีความรักเข้ามา พบเจอคนที่ใช่ถูกใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถ้าชอบถูกใจอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ